พี่เติร์ด พี่จะไม่มีวันนอกใจบีมใช่ไหม
แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าสามีแห่งชาติ
เติร์ด ทำไมช่วงนี้ดูโทรมจังอะ เมียคุณดูแลไม่ดีหรือเปล่า
บีม เย็นนี้พี่มีนัดทานข้าวกับเพื่อนสมัยเรียน บีมไม่ต้องรอพี่นะ
พี่ก็อย่าดื่มเยอะล่ะ
พี่ไปก่อนนะ บีม พี่ถึงร้านอาหารแล้วนะ นี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนของพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้ชื่ออัง คนนี้ชื่อเล็กครับ ส่วนคนนี้ชื่อปาย
พี่เติร์ด งั้นพี่ก็อยู่กับเพื่อนไปเถอะ แค่นี้ก่อนนะ
โอเค
ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาแน่นอน
เติร์ด ได้แกแต่งงานมา4-5 ปีแล้วยังไม่เบื่อแล้วไงวะ
4-5 ปีที่ไหน7 ปีแล้วเว้ย
โห7 ปี ไปไหนมาไหนยังต้องรายงานเมียอยู่เหรอวะ
พวกแกก็ดูเติร์ดเป็นตัวอย่างล่ะ แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าสามีแห่งชาติ
สามีแห่งชาติ ถ้ามันดีจริงทำไมตอนนั้นแกไม่ยอมแต่งงานกับมันล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เติมไม่ใช่แค่สามีแห่งชาตินะเว้ย เป็นถึงระดับท่านประธานบริษัท105ตาย ถ้าตอนนั้นเธอ
อัง พอเถอะ เรามาสั่งอาหารกันดีกว่า สั่งอาหารหน่อยครับ
เจอกันเติร์ด
เจอกันนะเว้ย
เออ
ไป คุณยังไม่กลับเหรอ
คือเราเรียกแท็กซี่ไม่ได้เลยอะเลยไม่รู้ว่าจะกลับยังไง
คนขับรถผมมาพอดี หรือว่า คุณจะให้ผมไปส่งก็ได้นะ ไป หลายปีมานี้ คุณไม่เปลี่ยนไปเลยนะ คุณกับสามีคงมีชีวิตคู่ที่มีความสุขสินะ
เรากับสามีอะเลิกกันนานแล้ว นี่เบอร์เรานะ
เอาพี่เติร์ดกลับมาแล้วเหรอ บีมคั้นน้ำส้มไว้ในตู้เย็นพี่จะกินไหมบีมไปเอามาให้
มีผู้หญิงคนไหนที่กินของหวานตอนดึกๆบ้าง
แล้วพี่เอาขนมบีมทิ้งทำไม พี่ก็รู้ว่าบีมชอบกินนี่ กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง คราบเครื่องสำอางนี่
หลังจากวันนั้นที่เขากลับมา เขาก็ทำตัวแปลกไป
พี่เติร์ด พี่จะไม่มีวันนอกใจบีมใช่ไหม
รีบนอนได้ละ
คุณทำอะไรอยู่ ไปรออยู่หน้าบ้านออกมาหาไปหน่อย
ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาถึง
เติร์ด ทำไมช่วงนี้ดูโทรมจังอะ เมียคุณดูแลไม่ดีหรือเปล่า
เขาจะดูแลดี หรือไม่ดี แล้วเกี่ยวอะไรกับคุณ ที่ผมโทรม เพราะว่าผมทำงานหนัก ส่วนเมียผม เขาทนลำบากอยู่กับผมมา7 ปี เขาอยู่เคียงข้างผมตั้งแต่ตอนที่ผมไม่มีอะไรเลย เราต้องอดมื้อกินมื้อ ถ้าตอนนั้น เขาไม่มาช่วย ก็ไม่มีผมในวันนี้ ไอ้ด้ามันโกงเงินพี่ไปหมดละ ถ้าพี่ไม่มีเงินมาหมุน บริษัทพี่เจ๊งแน่
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่เติร์ด นี่เป็นเงินเก็บของบีม พี่เอาไปใช้หมุนก่อนนะ
บีม พี่ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเราเป็นผัวเมียกัน ถ้าพี่ได้ดีบีมก็จะได้ดีไปด้วย พี่ไม่ต้องคิดมากนะ ถือว่า บีมทำเพื่อตัวบีมเองแล้วก็เพื่อลูกด้วยละกัน
เขาเชื่อมั่นในตัวผม เขาเอาทั้งชีวิตของเขา มาฝากไว้ที่ผม เพราะฉะนั้น ชีวิตที่เหลือของผม ผมจะอยู่ดูแลเขาคนเดียว รบกวนคุณให้เกียรติเมียผมด้วย ตัวคุณเอง ก็ควรให้เกียรติตัวเองบ้าง บีม
ขอบคุณนะพี่เติร์ด บีมคิดว่าพี่จะนอกใจบีมซะแล้ว
คิดอะไรของบีมเนี่ย ผมว่าเราสองคน เราไม่มีอะไรจะต้องติดต่อกันอีก
ก็ตั้งแต่วันนั้นที่พี่กลับมาจากงานเลี้ยงเพื่อน พี่ก็ใส่อารมณ์กับบีม แล้วหลังจากนั้น พี่ก็ดูเปลี่ยนไป
ก็บีมเป็นเบาหวาน หมอเขาห้ามกินของหวาน เพราะมันจะทำให้อาการหนัก พี่เห็นพี่ก็เลยโกรธ วันนั้นที่บีมถามพี่ พี่ก็แค่เหนื่อยจากการทำงาน ช่วงนี้พี่ทำงานหนักเลยไม่ค่อยมีเวลาให้บีม บีมอย่าคิดมากนะ
บีมรักพี่ที่สุดเลย
พี่ก็รักบีมเหมือนกัน